น่ารักจังเลยอ่ะ เอาเล่นกันดีๆสิลูกเออ เล่นเล่นกับน้องดีๆลูกพี่เป็นพี่นะลูกนะ พี่เป็นพี่นะ ได้มามาอึใส่บ้านป้าเขา อย่าทำอะไรกันนะ ถ่ายแล้ว ทำอะไรกันลูก
เล็บแคร์หายไปตั้งนานเลยเล็บแคร์
หายหลายเดือนเลยนะ
หายหลายเดือนเลยลูก
อาบน้ำไปก็เล็มไปด้วยอะค่ะเออเล็มเล็มไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่อยๆเล็มไปทำ
ค่อยๆเล็มนิดๆหน่อย
บางทีมันประหยัดพี่พูดตรง
ๆมันขี้เกียจมาไม่ใช่หรอกอือ ให้ เล็มเล็มนิดหน่อยๆ อ้าว เล่นกันดีๆสุดๆกันดีๆ
ไม่ยอมกลับบ้านกันแล้ว
ยังกลับบ้านโอ้ยดีใจเลยเพื่อน ปกติไม่มีเพื่อนจุ๊บกันอ่ะจุ๊บกันอีกจุ๊บกันจุ๊บกันลูกจุ๊บกันลูก
เออ
จุ๊บกันลูก
ไม่ยอมกลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปลง ไปลงให้พี่ป้าดู
บ้านไม่กัดกันแล้วทำยังไงดี
แจ็คจะหมุนทำไมเหรอลูกแจ็คหมุนทำไมแจ็คกลัวกลัวก็โดนตุบ โดนอันนี้เหรอลูกน้องเหรอน้องดมเหรอ แจ็คห่วงตุดเหรอ น่ารักจังเลย น้องแมว น้องแมวน้องแมว น้องแมวครับ อาจจะ take care หน่อยดิ take care หน่อยดิ take care หน่อย take care ครับ care ครับ
ไปอยู่กับเขาเปล่าข้าวปุ้น
เขาปุ้นนะลูกเขาปุ้นดูดิ
นะข้าวปุ้นข้าวปุ้นอะไรที่สุดในโลกเลยตัดก็ไม่ได้จากป้าเนี่ย
เขาปุ้นนี่หมาใครคะเนี่ย
หมาลูกค้า
อ๋อ หมาลูกค้า
ไม่มีหมาของตัวเองเลย
<laughs>
หมาตัวเองอยู่บ้าน หมาตัวเองอยู่บ้าน